ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการเสนอขายต้นสนใบพาย สนใบพายครับ เพื่อนำไปทำบอนไซครับ ต้นนี้เปิดราคาที่ห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งครับ ก็เข้าลวดดัดไว้แล้ว เป็นทรงกึ่งตกกระถางครับ ทรงเอี้ยว ทรงเทียนชายอายุก็ได้ประมาณสามปีแล้วครับต้นนี้ อีกต้นหนึ่งครับต้นนี้จะสูงหน่อย ต้นนี้สูงมากนะครับ เทียบกับมือครับ เทียบกับ ต้นนี้ก็ห้าร้อยบาท รวมส่งเช่นกันครับ ต้นนี้สูงมากนะครับ ต้องถอยออกมาอีกนิด ประมาณนิ้วโป้งครับ ทำบอนไซ สนใจก็ทักมาได้ครับ เดี๋ยวจะพามาชมต้นที่เป็นบอนไซแล้วครับต้นนี้ ต้นนี้คือเกือบจบแล้ว มีมอสด้วยครับต้นนี้ ต้นนี้ราคาก็ประมาณ สามพัน บาทครับ
ผมมันขายต้นไม้อยู่
ต้น แมนต้นไม้ครับ ต้นไม้
<laughs> เราได้ยักขวด
สนใจก็ทักมาครับ
<laughs>